นี่คือกฎแห่งการสะท้อนกลับ เจ้าส่งสิ่งใดออกไป จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาเจ้าเสมอ แต่ในทางกลับกัน ก็เป็นเช่นเดียวกัน หากเจ้าเคยยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก แม้เพียงเล็กน้อย วันหนึ่งที่เจ้าประสบปัญหา ก็จะมีมือของใครบางคนยื่นเข้ามาช่วยเหลือเจ้าอย่างไม่คาดฝัน หากเจ้าเคยให้อภัยแก่คนที่ทำร้ายเจ้า ทั้งที่ในใจเจ็บปวด วันหนึ่งข้างหน้า เมตตาธรรมนั้นจะกลายเป็นเกราะป้องกัน ทำให้ใจของเจ้าสงบและแข็งแกร่ง ไม่ว่าพายุลูกไหนพัดเข้ามา หากเจ้าเคยสละทรัพย์ แม้เพียงน้อยนิด เพื่อทำบุญทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ วันหนึ่ง บุญนั้นจะกลายมาเป็นพลัง ช่วยผลักดันให้เจ้าผ่านพ้นอุปสรรคที่ดูเหมือนจะผ่านไปไม่ได้ นี่คือความจริงอันยิ่งใหญ่ที่คนทั่วไปมักมองข้าม แต่เจ้าในเวลานี้ได้รู้แล้ว ได้เข้าใจแล้ว จงอย่าปล่อยให้ความรู้นี้เป็นเพียงอากาศที่ผ่านหู แต่จงใช้มันเป็นประทีปส่องทาง ทุกครั้งที่จะพูด จงถามตัวเองก่อนว่าคำพูดนี้กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข หรือความทุกข์ ทุกครั้งที่จะทำ